โอ้ aerodynamic ดีนะ โอ้ยรถคุมง่ายครับทุกคน มันเป็นรถ touring แหละทุกคน เป็น sport touring แหละ เออ เหมือนขี่รถสปอร์ตมากเลย balance รถเหมือนจะอยู่สูงนิดนึงเนาะ เพราะว่าถังน้ำมันเขาอยู่ข้างบน คือให้ถังน้ำมันอย่างกับตัวพัน โอ้รถ touring มันต้องเบาะอย่างนี้ดิ อืม นี้ก็จะเดี๋ยวมามาลองขี่ Versys หกห้าศูนย์นะครับ อืม ตอนนี้เดี๋ยวเราจะออกไปกับขบวนแล้วนะครับ อืมเราจะออกไปกับขบวนเนาะ ตอนนี้มาเชลก็กำลังเตรียมงานละ อ่า เดี๋ยวเราลองขี่ Versys หกห้าศูนย์กัน ตัว touring ตัว touring ที่กระแสแรงสุดในเวลานี้นะ อืม หน้าจอสวยนะ จอสี ที เอฟ ที แล้ว เคยทำ full review ไปแล้วนะครับ ลองไปดูได้นะ อืม เดี๋ยวเราลอง โอ้อืม ไปตั้งขบวนกันก่อน <laughs> อืม มาออกไปกัน ก็เครื่องยนต์หกซีรีส์หกร้อยห้าสิบซีซีของ kawasaki นะครับ ขายมายาวนานอยู่แล้วเนาะรู้กัน แล้วก็ ขายมายาวนานเนาะแล้วก็รู้กันเรื่องเรื่องความแรงเนาะเป็นเครื่องยนต์สไตล์เน้นแรงบิดแหละครับ พอเน้นแรงบิดของคำว่าเน้นแรงบิดของคาวาคือเปิดแล้วหงายเลยนะ <laughs> ไม่ smooth เลยนะ ขอบอกว่าไม่ smooth อะไรทั้งนั้น แรงๆเลยครับ จากเมื่อกี้ขี่วาลแคนมานี่ยังโหด มาเดี๋ยวเรามาลองขี่เจ้า Versys กัน โอ้ aerodynamic ดีนะ โอ้ยรถคุมง่ายครับทุกคน อืมโอ้โห บิดแล้วมา รถคุมง่ายมาก เออ เหมือนขี่รถสปอร์ต มันเป็นรถ touring แหละทุกคน เป็น sport touring แหละ เออ เหมือนขี่รถสปอร์ตมากเลย รู้สึกกระฉับกระเฉงนะ พลิกพลิกเลี้ยวง่ายพลิกเลี้ยวง่ายอ่า balance รถเหมือนจะอยู่สูงนิดนึงเนาะ เพราะว่าถังน้ำมันเขาอยู่ข้างบน แล้วถังน้ำมันเนี่ย เป็นถังน้ำมันขนาด ยี่สิบเอ็ด ลิตรด้วยนะ คือให้ถังน้ำมันอย่างกับตัวพัน <laughs> ให้เยอะมากถังน้ำมัน เออ แล้วเหมือน balance รถเขาอยู่สูงแหละ เพราะถังน้ำมันเขาอยู่ข้างบนเนาะ แต่ก็คุมไม่ยากนะ เออเอาไว้ขี่แบบท่องเที่ยวเนาะ อืมความสูงแฮนด์ก็กำลังดีนะครับไม่สูงเกินเนาะ แฮนด์ก็จะยกมาให้แล้วแหละอ่าไม่สูงเกิน คือ แฮนด์เขายังเผื่อที่จะเป็นรถแนว touring เนาะมันจะไม่ต้องต่ำเกินเพื่อให้หมอบครับ อันนี้ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับผมยังลงได้สองขานะแต่ลงปลายขานะ แต่ไม่ถึงกับบัลเล่นะ ฝ่าเท้าด้านหน้าผมลงเต็มสองข้างนะครับเออแต่ถ้าเกิดสมมติว่าผมจะลองลงต่ำๆดูก็พอได้อยู่ เออพอได้อยู่นะ ใครที่ดูเรื่องความสูงก็ดูดูไว้นะเออแต่ช่วงล่างดีครับ firm เนี่ยผมลองขย่มดูเออช่วงล่าง firm ดี วันนี้วัน test drive เนาะฟ้าครึ้มๆเผื่อจะมีฝนด้วยแล้วก็รถก็ดันเยอะด้วยเพราะเป็นวันเสาร์ครับ ถ้าทำใจนิดนึง <laughs> ทีมมาแชลเขาดูแลดีนะครับมี สามสี่ คนเลยนะเออพาลูกค้าขับเป็นขบวนขบวนครับ ใครอยากลองขี่แบบไหนก็ลองปรึกษาพูดคุยกับทีมงานได้นะขี่ได้ไม่ได้ยังไงเนาะแต่ก็ต้องทุกอย่างก็ต้องอยู่ใน safety แล้วก็อยู่ในกฎหมายกำหนดนะเออ ก็ต้องเข้าใจกันครับ อืมไปกัน อยู่ในกฎกติกานะเอ่อทุกอย่างก็ต้องอยู่ในกฎกติกาใน safety นะครับอืม โอ้ เออพอบิดคันเร่งแล้วรถมันลอยเลยครับรู้สึกรถมันลอย อืม อืม โอ้โหแรงแรง แป๊บเดียวร้อยละโอ้โหติดมือมาก ที่หน้าจอเนี่ยมันบอกว่ามันลากได้หนึ่งหมื่นสองพันรอบนะทุกคนไม่รู้ลากได้ขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะแต่ถ้าลากได้จริง top speed น่าจะมีสองร้อยอะครับ ซึ่งก็น่าจะถึงอยู่แล้วป่ะเพราะว่านินจาห้าร้อยตอนนี้ top speed มันก็สองร้อยแล้วอะ อืมโหนี่เกียร์สี่นะคือรถสบายมากเลยอะดูแล้วบิดถึงร้อยตั้งแต่เกียร์สามแน่นอนครับ เออขี่สบายครับแล้วก็ชุด fairing ตัดอากาศดีนะ ชิวหน้าที่ผมเคยรีวิวไว้มันบอกว่ามันเป็นชิวชิวสปอร์ตเนาะถ้าใครคิดว่าเล็กไปก็หาชิวแต่งนะเพิ่มขนาดชิวได้ครับ อันนี้ชิวเดิมเนาะมันก็จะเป็นแบบทรงสปอร์ตสปอร์ตหน่อยอ่า มันก็จะไม่ใหญ่ เน้นตัดอากาศไม่มากนะก็จะซิ่งครับแต่ถ้าเกิดอยากโดยได้ลมโดนตัวน้อยๆก็ไปไปใช้ชิวแต่งนะขยายขยายชิวเอาก็ได้ครับ แต่ผมว่านี่กำลังดีนะ <laughs> ถ้าชิวใหญ่เดี๋ยวมันร้อน <laughs> แล้วมันก็ลู่ลมดีด้วย ชิวปรับได้นะครับปรับมือนะเออ โอ้ยดีจัง เออขี่ดีครับ ช่วงล่างถนนรอยต่อถนนก็ เออดีครับดีรอยต่อถนนก็เก็บหมดนะเออ รอยต่อถนนเก็บหมดดีอยู่ ช่วงล่างเป็นรถ touring เลยอะ ระยะยุกว่าความ firm โอเคเลย เก็บหมดเก็บหมด อืม เออเบาะนิ่มเบาะนิ่ม อันนี้รู้สึกละ <laughs> เบาะนิ่ม เบาะนิ่มดีครับเบาะนิ่มดีเบาะ touring มันต้องอย่างนี้ครับ <laughs> เบาะนี่ texture ผิวหนังเบาะเนี่ยอาจจะดูธรรมดานะแต่นิ่มครับ อืม ใครที่ส่วนสูงไม่พอก็อาจจะไปดูเรื่องปาดเบาะนะเออแต่ว่าเบาะตัวเดิมนี่หนานุ่มเลยใช้คำนี้ได้เลยนะหนานุ่ม จะปาดลงอีกก็ได้แหละเนี่ยนุ่มดี อืม โอ้รถ touring มันต้องเบาะอย่างนี้ดิอืม อืมรถยูเทิร์นง่ายนะ โดยรวมๆแล้วผมคิดว่า balance ได้ก็ดีนะ เหมือนเขาพยายามแบบว่าเอาเครื่องลงไปต่ำอยู่นะครับ แต่อย่างว่าคือถังน้ำมันข้างบนมันใหญ่ไง <laughs> อืมแต่ช่วงล่างแบบนี้ขี่ดีแล้วก็ขาเนี่ยเข่างอระดับหนึ่งนะ เข่างอเหมือนแบบอ๋ออ๋อเขารอกันโอเค เข่างอเหมือนรถสปอร์ตครับอ่าแต่ก็กระชับกับตัวรถดีนะ grip กับถังพอดีพอดีครับ อืม ช่วงล่างเหมือนรถสปอร์ตเลย อืม มีเป็น sport touring นะครับแต่ว่า ช่วงล่างก็ firm นะผมว่าถ้าใครขี่ไปท่องเที่ยวอ่ะถ้าเข้าทาง trail อ่ะ มันเข้าได้นะมันไปได้ครับเข้าทางลูกรังอะไรอย่างเงี้ยหน่อยอ่ะทางทางวิบากหน่อยอ่ะเบาๆที่เป็นทางชาวบ้านใช้อ่ะคันนี้ไปได้ครับ เออแต่ว่าจะสนุกเท่าพวกลุย touring adventure ก็ไม่ใช่นะเออคงไม่ได้ลุยมากขนาดนั้น เออแต่ความเป็น touring อ่ะทาง trail ธรรมดาทางหมู่บ้านชุมชนธรรมดาไปได้ครับ อืมแต่ว่าจุดเด่นของเขาจะอยู่บนถนนทางดำนะคันนี้ ถ้าร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ อ่าสำหรับการขับขี่ touring นะคันนี้ผมว่าทางถนนเก้าสิบเลย แล้วก็ทาง trail สักประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ครับเออ เออขี่จริงแล้วดีนะขี่จริงแล้วดีครับ ก็ถือว่า ทำราคาใหม่ได้ดีนะน่าสนใจแล้วก็คุ้มราคาครับ คือรถแรงอ่ะรถแรงมากเลย อย่างที่บอกเนาะ ซี ซีเต็ม ซี ซีเต็มมันแบบ อะไรอะ ซี ซีเต็มมันหกร้อยห้าสิบซีซีเต็มอ่ะเออมันไม่ได้กักซีซีเลย กำลังนี่มาเต็มมาก อ่ะถึงแล้ว นี่ผมขี่ผมไม่ได้ใช้เกียร์หกเลยนะ เกียร์ห้าก็เพิ่งจะมาแตะถึงเมื่อกี้ <laughs> พละกำลังเหลือเฟือครับ <laughs> อืม โอ้โหเบรกอยู่เบรกอยู่ เบรกนี่หน้าจมเลยนะ <laughs> เบรกเบรกหน้านี่หน้าจมเลยดูดิ เนี่ยดู <laughs> รถเยอะวันนี้รถเยอะ เบรกดีแน่นอนแต่หน้าจม <laughs> แต่ว่าพละกำลังขนาดนี้นะ จะติดปี๊บสามใบติดกล่องอะไรนะ ไปได้หมด กำลังเหลือๆ อืม โอเคครับ อยากรู้อะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์ถามนะครับ ผมจะอ่านและตอบทุกคอมเมนต์เลย เป็นรถที่ดีแล้วก็คุ้มค่าที่สุดรุ่นหนึ่งนะ เอ่อ Versys หกห้าศูนย์ ก็ต้องขอบคุณ kawasaki Phitsanulok กับ kawasaki ไทยแลนด์ด้วยนะ ที่จัดกิจกรรมดีๆครับ เอารถเนี่ยหลายรุ่นเลยมาให้เราลองขับขี่กัน อยากรู้อะไรอัปเดตโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็โทรไปที่เบอร์ในคลิปได้เลยนะ มีทีมเซลล์เขาคอยให้คำปรึกษาครับ โอเค แล้วเดี๋ยวคันต่อไปเราจะลองรุ่นไหนกันต่อก็ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ ฝากกดสติกเกอร์ Super Thanks ด้วยนะ หรือสมัครสมาชิกก็ได้ แล้วพบกันครับ